สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ อาจจะดูขัดแย้งกันนิดหน่อยนะครับ คือเรื่องเล่าความเชื่อตำนานลี้ลับต่างๆนี่แหละครับ แต่ว่าเกิดในรั้วสถาบันการศึกษาชั้นนำอย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เน้นเรื่องวิทยาศาสตร์เหตุผล แต่กลับมีเรื่องพวกนี้อยู่เยอะมาก เราไปดูข้อมูลมาหลายชิ้นเลยทั้งงานวิจัยบทความกระทู้เก่าๆ ก็น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมเรื่องแบบนี้มันยังอยู่ได้ในยุคนี้ แล้วมันบอกอะไรเราบ้าง
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ในมุมมองทางคติชนวิทยา เรามองว่าเรื่องเล่าผีหรือความเชื่อร่วมสมัยพวกนี้นะคะ มันเหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่ คือมันมีความเชื่อดั้งเดิมอยู่ แต่ก็ผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมสมัยใหม่ ที่เราเรียกว่าการผสมผสานทางวัฒนธรรมหรือ cultural hybridization นะคะ ซึ่งมันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลย ทั้งความเชื่อ ความกังวล การปรับตัวของคนในสังคมนั้นๆ งานวิจัยก็ชี้เหมือนกันค่ะว่า แม้วิทยาศาสตร์จะไปไกลแค่ไหน ความเชื่อเรื่องผีเรื่องลี้ลับ มันก็ยังอยู่ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ
ครับ อย่างเรื่องแรกที่คนจะนึกถึงเลยก็คือ ความเชื่อเกี่ยวกับการขอพรเสด็จพ่อร.5ที่ลานพระบรมรูป หน้าหอประชุมอันนี้ ผมก็ได้ยินมาบ่อยนะ ที่เขาว่ากันว่าควรจะขอพรไม่ใช่บนบาน แล้วก็มีเรื่องเล่าความขลังต่างๆ นานา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้ดังมาก แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยด้วยนะคะ อย่างเช่น ห้ามขอเรื่องหวยอะไรแบบนี้ ซึ่งความเชื่อแบบนี้ค่ะ ถ้ามองในเชิงหน้าที่มันก็เหมือนช่วยจัดการกับความไม่แน่นอน ความเครียดของนิสิตได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเรียนเรื่องสอบ ในสถาบันที่การแข่งขันมันค่อนข้างสูง การมีที่พึ่งทางใจ หรือมีกฎเกณฑ์อะไรให้ยึดถือ มันก็ช่วยสร้างความรู้สึกว่า เออ พอจะควบคุมอะไรได้บ้าง หรืออย่างน้อยก็เป็นช่องทางระบายความกังวลนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่แสดงออกมาผ่านความเชื่อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
นอกจากเรื่องขอพร ก็มีตำนานที่ออกแนวน่ารักน่ารักหน่อย อย่างลานเกียร์คณะวิศวะ หรือว่าพรมแดงตรงตึกเทวาลัยของอักษรนะ
อ๋อ ที่ว่าถ้าใครสะดุดล้มตรงนั้น
ใช่ครับ ครับ จะได้แฟนคณะนั้นๆ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องสร้างสีสันในหมู่นิสิตมากกว่าไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าจะจัดเป็นความเชื่อเชิงสร้างปฏิสัมพันธ์มากกว่า คือมันเป็นเหมือนตัวจุดประเด็นให้คุยกัน สร้างตำนานขำๆ ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคณะ หรือแม้แต่ลดความตึงเครียดเรื่องหาแฟน อะไรแบบนั้นไปได้บ้าง เป็นกิมมิคน่ารักๆในชีวิตมหาวิทยาลัยค่ะ
แต่ก็มีข้อห้ามที่ดูจะจริงจังอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่เคยได้ยินมา ห้ามถ่ายรูปเดี่ยวกับพญานาคที่ตึกมหาจุฬาลงกรณ์สำหรับนิสิตปตรีเพราะกลัวจะเรียนไม่จบ หรือห้ามเดินเข้าประตูกลางของตึกหนึ่งคณะรัฐศาสตร์ แล้วก็ที่ดังๆเลยคือ ห้ามเหยียบคำว่าสถาที่พื้นโถงคณะสถาปัตยะ
ค่ะ พวกข้อห้ามเหล่านี้ส่วนใหญ่จะทำหน้าที่กำหนดขอบเขตพฤติกรรมบางอย่าง สร้างความเป็นกลุ่มก้อนในคณะ หรือบางทีก็เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของสถานที่นั้นๆ เป็นการส่งต่อธรรมเนียมปฏิบัติ ความทรงจำเกี่ยวกับพื้นที่ผ่านความเชื่อ หรือบางครั้งก็สร้างความเคารพต่อสถานที่สัญลักษณ์สำคัญสำคัญค่ะ
อืมครับ ทีนี้ ขยับมาเรื่องที่อาจจะ น่ากลัวขึ้นมาหน่อยนะครับ คือเรื่องเล่าสยองขวัญโดยตรงเลยที่เล่าต่อๆกันมาในหลายคณะ อย่างที่คณะอักษรศาสตร์ตึกเก่าที่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ยก็มีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ที่ดังๆก็จะมีเรื่องนิสิตหญิงที่ไม่มีใบหน้าในห้องสมุด หรือเรื่องในห้องซาวแลบที่เขาว่ากันว่าเคยมีเหตุการณ์น่าเศร้าเกิดขึ้น มีนิสิตหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตที่นั่น แล้วก็มีเรื่องว่าอาจารย์บางท่านเคยเจอเรื่องแปลก
ครับ ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะ
ๆ เรื่องเล่าที่ผูกกับโศกนาฏกรรม หรือสถานที่ที่มีประวัติแบบนี้นะคะ มักจะฝังแน่นเป็นพิเศษ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นอนุสรณ์ความทรงจำถึงเหตุการณ์นั้นๆ ไปในตัว แล้วความน่ากลัวของเรื่องก็ทำให้มันถูกเล่าต่อได้ง่ายด้วยค่ะ
แล้วที่คณะนิเทศศาสตร์ล่ะครับ ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ เรื่องบันไดเวียนตึกเก่า
อ๋อมีค่ะมีค่ะ ตำนานบันไดเวียนที่ว่าถ้าเดินลงหลัง3 ทุ่ม จะเจอแต่ชั้น3วนไปวนมา ไม่ถึงชั้นล่างสักที
โอ้อันนี้ก็น่ากลัวนะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเรื่องที่นิสิตไปถ่ายหนังสั้นกัน และปรากฏว่าใน footage วิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ย ดันเจอมือปริศนาโผล่เข้ามา
มือที่ 11 ใช่ไหมคะ ทั้งที่ในฉากมีนักแสดงแค่ 5 คนหรือ 10 มือ
ใช่ครับครับ อันนี้คือมีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
นั่นล่ะค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดมากเลย ของการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่พูดถึงตอนต้น ความเชื่อเรื่องผีมันถูกปรับให้เข้ากับยุคสมัย เข้ากับเทคโนโลยี อย่าง footage วิดีโอ หรืออย่างเรื่องเล่าจากหอพักนิสิตที่เรียกว่าสีมะดง ที่มีคนเคยเล่าว่าเจอเรื่องลี้ลับผ่านกล้องเว็บแคมตอนอยู่คนเดียวในห้องกลางคืนอะไรแบบเนี้ย คือพอมีหลักฐานที่ดูเป็นรูปธรรมจับต้องได้ตามยุคสมัย เช่น ภาพจากกล้องวิดีโอ มันก็ยิ่งทำให้เรื่องเล่าดู ร่วมสมัยแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นในสายตาคนยุคดิจิทัล
ฟังดูแล้วเรื่องเล่าและความเชื่อพวกนี้ในจุฬาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องผีหรือเรื่องสนุกสนุกขำๆเลยนะครับ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เหมือนเป็นบันทึกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเลย ที่สะท้อนความคิด ความเชื่อ ความกลัว หรือแม้แต่วิธีที่ผู้คนในแต่ละยุคสมัย ใช้เรื่องเล่าเพื่อทำความเข้าใจโลก แม้แต่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเหตุผลอย่างมหาวิทยาลัย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาพสะท้อนของสังคมและจิตใจของคนในยุคนั้นๆ จริง ๆ สิ่งที่น่าชวนให้คิดต่อนะคะก็คือ แล้วเรื่องเล่าลี้ลับในยุคปัจจุบันล่ะ ที่มันผูกกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือความกังวลแบบใหม่ๆ ของคนยุคนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความกลัว ค่านิยม หรือว่าความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยตอนนี้บ้าง หรือถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิด ในอนาคตที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอีก ผีหรือเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติรูปแบบใหม่ๆ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง ก็น่าคิดนะคะ